สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผัวะเข้าให้ อาจารย์จุฬาตบกะโหลกอนุทิน ปมอย่าด้อยค่าวัคซีน สะท้อนว่ากำลังด้อยค่าชีวิตประชาชนอยู่ จากกรณีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อภิปรายชี้แจง กรณีที่ถูกสสฝ่ายค้านถล่มตลอดทั้งวัน ในประเด็นคุณภาพและราคาของวัคซีนยี่ห้อซิโนแวคว่าเกรงว่าการใส่ร้ายวัคซีนซิโนแวคของหลายท่านอาจสร้างความสับสน ยืนยันว่าซิโนแวคเป็นวัคซีนดี มีมาตรฐาน แต่เมื่อมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดลต้า ประสิทธิผลอาจจะลดลงไปบ้าง แต่ไม่ใช่แค่ซิโนแวค ทุกยี่ห้อที่ใช้ในโลกก็ลดประสิทธิผลลงไม่น้อยกว่ากันเท่าไหร่ และซิโนแวคสามารถส่งให้เราได้เร็วที่สุดประมาณปลายกุมภาพันธ์ก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาจำนวน 2 ล้านโดสด้วยความร่วมมือที่ดี เราขอการประสานงานผ่านสถานทูตจีนประจำประเทศไทยที่ได้ช่วยประสานงานให้ได้พูดคุยกับผู้บริหารผู้ผลิตซิโนแวคและประสานไปยังรัฐบาลกลางของจีนด้วยก่อนที่จะทำการส่งออกมาในที่สุดเราก็ได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีบ้านพี่เมืองน้องไทยจีนใช่อื่นไกลผมจึงมีความจำเป็นมากที่ต้องชี้แจงเพราะการพูดถึงซิโนแวคเปรียบเสมือนพูดถึงประเทศจีนเราจะบอกว่าของพี่น้องเราไม่ดีเป็นเซินเจิ้นด้อยค่าเกรดดีด็อกไม่ได้หรอกพวกเราทุกคนหลายคนในที่นี้อายุต่ำกว่า 60 ปีก็มีซิโนแวคอยู่ในร่างกายของเราทั้งนั้นผมเชื่อว่าที่เราไม่มีอาการรุนแรงมีบางคนติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการก็เพราะอานิสงส์ของการมีวัคซีนซิโนแวคอยู่ในร่างกายของเรานายอนุทินกล่าวอีกว่าส่วนราคาที่ท่านบอกว่าแพงมากถึง 17 เหรียญนั่นคือการซื้อครั้งแรกและซื้อเพียง 2 ล้านโดสเพื่อใช้ในช่วงเวลาฉุกเฉินซึ่งถูกกว่าราคาจริงและไม่เสียภาษีแต่เมื่อถึงเดือนเมษายนมีการระบาดรอบ 3 ขึ้นมาช่วงนั้นเราทราบดีว่าวัคซีนแอสตราเซเนกายังไงก็ส่งเดือนมิถุนายนเราจึงต้องตัดสินใจซื้อซิโนแวคเข้ามาแต่เมื่อสั่งซื้อวัคซีนก็ลดราคาลงมาเรื่อยๆวันนี้เราซื้อที่ 8.9 เหรียญเท่านั้นซึ่งราคาลดลงมาตามลำดับจากนั้นนายอนุทินได้แสดงตารางการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคและราคาที่ลดลงมา รวมถึงแสดงใบสั่งซื้อวัคซีนล็อตสุดท้ายในราคา 8.9 เหรียญ พร้อมระบุว่าวัคซีนซิโนแวคเป็นจุดเริ่มต้นให้ประชาชนคนไทยสร้างภูมิขึ้นมาด้วยตัวเอง เพราะคนที่ติดเชื้อจะไม่มีอาการที่หนัก และทำให้กรมควบคุมโรคสามารถประคองสถานการณ์โควิดมาจนกระทั่งถึงช่วงที่สายพันธุ์เดลต้าระบาด ส่วนที่ว่ามีการรับรองจากองค์การอนามัยโลกหรือไม่นั้น ขอเรียนว่าในประเทศไทยเรายึดองค์การอาหารและยา อย.เป็นหลัก ถ้าอย.อนุมัติถือว่านำมาใช้ได้ สำหรับการฉีดไข้วัคซีนขอให้เป็นเรื่องทางวิชาการ โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็คงจะได้ออกมาชี้แจงเป็นระยะแล้ว ต่อเรื่องดังกล่าว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันต์ เลี้ยงบุญเลิศชัย อาจารย์คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แสดงความเห็นผ่านทางทวิตเตอร์ ความว่า ตรรกะโยงวัคซีนกับประเทศผลิตแล้วห้ามวิจารณ์นี่ ตลกนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นรอบตัวเรามีประเทศผลิตหมดแหละ งั้นแสดงว่าห้ามวิจารณ์คุณภาพหมดเลยงั้นเหรอ เพราะมันไปกระทบความสัมพันธ์หมดเลย ยิ่งอธิบายเช่นนี้ ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าคุณไม่เหมาะกับการทำหน้าที่เพื่อประชาชนเลยจริงๆ พร้อมโพสต์ข้อความ Facebook ด้วยว่าสำหรับผมแล้วการแสดงความคิดเห็นต่อประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นเป็นเรื่องปกติและควรต้องทำให้เป็นเรื่องปกติด้วยทุกคนย่อมสามารถพูดถึงได้เพราะเอาเข้าจริงการพูดและกล่าวถึงวัคซีนนั้นเป็นเรื่องที่ยึดโยงกับการทำหน้าที่ของรัฐบาลนี่คือเรื่องของการใช้เสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐธรรมนูญรับรองและคุ้มครอง อย่างไรก็ดีถือเป็นสิ่งที่อันตรายและไม่ควรอย่างยิ่งที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านพยายามหยิบยกถ้อยคำอย่างอย่าด้อยค่าวัคซีนมากล่าวในสภาเพื่อห้ามมิให้เพื่อนสมาชิกอภิปรายทั้งที่เรื่องประสิทธิภาพของวัคซีนที่รับทราบเป็นการทั่วไปของสังคมว่าเกี่ยวข้องกับการทำงานของรัฐบาลเกี่ยวพันกับชีวิตของประชาชนในทุกวันนี้นับตั้งแต่มีการระบาดของโควิดอันเป็นประเด็นสำคัญสำหรับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นๆที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ความพยายามใช้คำว่าอย่าด้อยค่าวัคซีนในสภาเพื่อมิให้สมาชิกอภิปรายถือว่ามีลักษณะเป็นการจำกัดการใช้เสรีภาพในการอภิปรายในสภาอันเป็นการขัดแย้งต่อหลักการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลโดยสภาผู้แทนราษฎรและละเมิดต่อหลักเอกสิทธิ์ที่สมบูรณ์ Absolute Privilege ของผู้แทนราษฎรที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้อย่างชัดเจน เรื่องวัคซีนนั้นมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับชีวิตของประชาชนอย่างปฏิเสธไม่ได้ ถ้าท่านกล่าวว่าอย่าด้อยค่าวัคซีน ในมุมหนึ่งก็ย่อมสะท้อนให้เห็นได้หรือไม่ ว่าท่านกำลังด้อยค่าชีวิตของประชาชนอยู่ เลิกใช้คำคำนี้ได้แล้วครับ เพราะนอกจากมันจะเป็นถ้อยคำที่กำลังทำลายการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลของสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ก็ยังเป็นการละเลยและล่วงละเมิดต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ